สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนยังกระจายตัวเป็นแห่งๆนะคะ ประมาณ 40-60% ค่ะ เน้นด้านตะวันตกของทุกภาค โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ ส่วนอีสานบนฝนน้อยนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตาม ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ ฝนฟ้าเป็นยังไงบ้างคะ เขียนเข้ามาคุย เข้ามารายงานสภาพอากาศได้นะคะ แถวบ้านนุ้ยค่ะ ฝนตกค่ะ ตอนเช้ามืดประมาณตี 2 ตี 3 ฝนตกปรอยๆนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหน เขียนมาบอกนุ้ยได้ที่ใต้คลิปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงนะคะ แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนมากบริเวณด้านรับมรสุมค่ะ และก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ทางภาคใต้นะคะ บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ สำหรับภาคอื่นๆนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชรค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่เช่นเดียวกันค่ะ บริเวณจังหวัดชัยภูมิ อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ค่ะ บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม และสมุทรสงครามค่ะ ส่วนที่ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และในวันนี้ค่ะ วันที่ 28 สิงหาคม ถึงวันที่ 3 กันยายนนะคะ ร่องมรสุมค่ะที่พาดผ่านบริเวณประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลง และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุม มีกำลังอ่อนลงด้วยค่ะ ทำให้ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยลดลงนะคะ และในวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลนะคะ นุ้ยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนอีกครั้งค่ะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย